นี้ก็จะมา รีวิวเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ บอกทุกอย่างนะครับเดี๋ยวจะบอกสเต็ปเครื่องเป็นคาบูแดดนะครับ เครื่องก็จะเป็นลูก ห้า บอกทุกอย่างนะครับเดี๋ยวจะบอกสเต็ปเครื่อง เดี๋ยวมา ดูชิ้นแรกกันเลยนะครับเอาเป็นข้างบนก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นนี่นะครับ ปลอกแฮนด์สีส้มนะครับ อืม เดี๋ยวไปหาใส่นะครับมันเปื้อน แล้วก็ ประกับ โดมิโนนะครับสองสายแต่ว่า ผมใส่สายเดียวเห็นไหม <coughs> แล้วก็น็อตนะครับ นิดหน่อย ไม่โฟกัสวะ นะครับ สองข้างนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ล้อเลยนะครับ ต่อมาล้อนะครับ เป็นล้อฟาคอน หนึ่งจุดสี่ นะครับเออ แล้วก็ จานเจาะเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ดูรถไม่ได้ขี่นานแค่ไหนเออ แล้วก็เพลานะครับ เลดนะครับแล้วก็ น็อตโง่ๆอีก ไม่ได้บอกราคานะครับเออ ก็ไปหาสืบกันเอา มาก็จะเป็นอะไรล่ะ ดุมย่อนะครับเออดุมย่อรถก็ไม่ได้ล้างนะครับท่านผู้ชม อ้นคลินิกนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็น โชคนะครับ ชัยโย ก๊อปนะครับไม่ได้แท้นะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นท่อนะครับ ซันเลสซิ่งนะครับ เป็นท่อผ่าดังก็ไม่ดังมากนะครับ เหมือนผ่าหมกเลย แต่ว่ามันวิ่งดีจริงครับ ต่อมาก็จะเป็น นี้นะครับ มิเนียมยึดท่อนะครับ อืม แล้วก็อะไรอีกล่ะ เบาะนะครับนี่ เบาะ ทรงสนามนะครับของเพลินโคราชนะครับ ทรงสนามของเพลินโคราชนะครับนี่ ลืมดูให้ดีดูอันนี้นะครับ รถไม่ได้เช็ดเลยนะครับ ฝาครอบนะครับ เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ร้อยห้าสิบมั้งครับ นี่แล้วก็น็อตนะครับ นานแล้วแหละน็อตนี่ ไล่นะครับ น็อตแข็ง น็อตชุดสีก็ มีไล่อยู่นะครับ บางส่วน เออลืมรีวิวกลับมาที่โช้คกันอีกครับ นี่นะครับน็อตตัวนี้ นะครับ ทรงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ ก็จะเป็นมือคลัตช์นะครับ มือคลัตช์ของอะไรล่ะ โซนิกเหรอเออของโซนิกนี่แหละ คลิปสอนทำบล็อกก็มีอยู่นะครับไปหาดูกันเอา ต่อที่นี้เลยนะครับ โซ่เขียวนะครับ สี่สองศูนย์ สเตอร์ก็จะเป็นสิบสี่สามสองนะครับ แล้วก็ จุกลม โง่ๆอีกหนึ่งตัว มาต่อกันที่นี่เลยนะครับเมื่อกี้รถมา ก็พวกน็อตนะครับนี่ น็อตจานไฟน็อตแข็ง อันนี้ก็จะเป็นครอบ คือเป็นบังสเตอร์หน้านะครับ ต่อมาก็จะเป็น คันเกียร์มิเนียมนะครับ ของเวฟร้อยสิบนะครับนี่ผมซื้อมาใส่เลย มันก็จะต่ำๆหน่อยนะครับนี่ตรงเหยียบ แล้วก็ขาตั้งโหลดนะครับ กับน็อตทองอีกหนึ่งตัว แค่นี้แหละครับรถผม ส่วนอาร์มก็จะเป็น อาร์มของเวฟร้อยสิบนะครับอาร์มเดิม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ไม่มีหมก อันนี้เป็นคาบูแดดนะครับ ก็จะหมกกองนะครับ เครื่องก็จะเป็นลูก ห้าสิบหกมิลนะครับเออ แคมเป็นแคมเดิมนะครับ ไม่แรงเท่าไหร่หรอก ของเบนซ์แคมซิ่งนะครับนี่ นี่นะครับ ลูกห้าหกของเบนซ์แคมซิ่งนะครับ แล้วก็อะไรอีกล่ะ ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ กรองน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็คอดีดมีโอแท้นี่ สุดสีนะครับ ผมทำเอานะครับ สุดสี สุดสีทำเอานะครับ เป็นสีของซามูไรนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูสติกเกอร์กันนะครับ นี้เบนซ์แคมซิ่งนะครับ ก็ได้ตอน ซื้อ เครื่องมานะครับ ซื้อเสื้อกับลูกนะครับ แล้วก็ รถเลสซิ่งนะครับ พี่ชายนะครับ ฝากช่องพี่ชายด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ ArmyRacing นะครับ ขาดไม่ได้เลย อันนี้ก็ สุดตีน แล้วก็ ช่างเดชยุทธยานะครับ ยุทธยาทั้งใจอะครับ อืม แล้วก็ อีสานยานยนต์นะครับ อันนี้ได้ อันนี้ก็ซันเลสซิ่ง ได้ตอนซื้อท่อนะครับ อันนี้ ซื้อลูกปืนรอบจัดนะครับ เอ็น เค ก็อะไรอีก ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทรงนะครับ นี่นะครับ ทรง โหลดหน้าสองนิ้วนะครับ โชคหลัง สองเก้าห้ามิลนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ รถผม ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวผมจะให้ ฟังเสียงท่อเลยนะครับ สตาร์ทง่ายๆครับ เสียงเบาะดังนะครับนี่ แล้วก็คลัตช์ดังนิดหน่อยนะครับ อย่าไปเลยเออ นี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ